สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการพิสูจน์ที่มาของสูตรปริมาตรทรงกลมกันนะครับ โดยใช้ แคลคูลัสนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ ผมขอบอกไอเดียในการหาก่อนนะครับ ก็คือไอเดียไอเดียก่อนนะครับ ไอเดียของการหาปริมาณปริมาตรปริมาณทรงกลมนะครับ ปริมาตรทรงกลมก็คือ นี่คือกราฟครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ ก็คือการหมุน ก็คือการหมุนกราฟครึ่งวงกลมนะครับ หมุนพื้นที่ของรูปนี้ คือถ้าเราทำการหมุนพื้นที่ หมุนพื้นที่ของรูปทรงรูปครึ่งวงกลมนะครับ รอบแกน รอบแกน y ใช่ไหมครับ มันก็จะได้รูปทรงกลมนะครับ จะได้รูปทรงกลม จะได้รูปทรงกลมนะครับ ไอเดียก็คือการหมุนครึ่งวงกลมนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้น อขอทบทวน สมการ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองก็คือสมการของวงกลมใช่ไหมครับ รัศมี r หน่วย ที่มีจุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งถ้าผมมาพลอตกราฟก็จะได้เป็นกราฟนี้นะครับ ก็คือกราฟนี้ ก็คือกราฟนี้เป็นกราฟทรงกลม รัศมี r หน่วย อันนี้ r หน่วย r ลบ r ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลบ r r รัศมี r หน่วย ซึ่ง ถ้าผมพิจารณาแค่ครึ่งของวงกลมนะครับ ผมพิจารณาแค่ครึ่งนี้ ผมจะพิจารณาแค่ครึ่งนี้ก็พอนะครับ ผมขอพิจารณากราฟครึ่งบนนะครับ โอเคนะครับ ครึ่งบนใช่ไหมครับ แต่และก็ผมขอพิจารณาแค่แค่ quadrant ที่หนึ่งนะครับ แค่ quadrant หนึ่งแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ ซึ่งผมจะเอาพื้นที่ครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลม ที่เป็นครึ่งครึ่งของครึ่งวงกลมอีกทีนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือกราฟตรงนี้ มันก็มีสมการเป็น สมการของมันก็คือกราฟ y เท่ากับ รากที่สองของ r กำลังสองใช่ไหมครับ ลบ x กำลังสอง ค่าเป็นบวก ค่า y เป็นบวก ไม่ต้องใส่ลบ ไม่ต้องใส่บวกลบหน้านี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าค่า y เป็นบวก จากนั้นผมก็จะใช้เรื่องของแคลคูลัสในการทำนะครับ ก็คือ โดยวิธีการที่ผมใช้ก็คือวิธีการของยิสนะครับ เขาบอกว่าปริมาตร ปริมาตรจะเท่ากับ พาย อินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b นะครับ a ถึง b ของ fx กำลังสอง dx นะครับ ก็นี่นี่เป็นสูตรการหาปริการหาปริมาตรที่ได้จากการหมุนนะครับ ก็คือใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ เอ บี ก็คือขอบเขตที่เราสนใจนะครับ เอ บี ก็คือช่วงที่เราเอามาอินทิเกรตนะครับ fx ก็คือรัศมีของมันนั่นเองครับ fx ก็คือรัศมีของมันนะครับ ซึ่งก็คือในที่นี้ก็คือค่าของ ค่าของ ในที่นี้ก็คือค่าของ ค่าของนี้ใช่ไหมครับ ก็คือค่าของ y พอดี เพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า v เท่ากับ pi อินทิเกรต ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง r ใช่ไหมครับ ของกราฟ ก็คือและก็คูณกับรัศมีก็คือ fx ก็คือรัศมีนะครับ ก็คือค่าของ y คือก้อนนี้ ก็จะเป็นรากที่สองของ r กำลังสองลบ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง dx นะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง ซึ่งก้อนนี้นะครับ ความหมายก็คือ ความหมายคือผมนำผมนำตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ quadrant ที่หนึ่งมาหมุนรอบ มาหมุนรอบ มาหมุนรอบแกน y นะครับ ก็คือหมุนรอบแกน y มันก็จะได้เป็นปริมาตรครึ่งครึ่งวงกลมนะครับ มันจะได้ปริมาตรครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือได้ปริมาตรครึ่งของวงกลมนะครับ ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ จากนั้นเราก็มาคิดต่อคิดเลขต่อนะครับ ก็คือ v เท่ากับ pi อินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง r ของ r กำลังสองลบ x กำลังสอง dx ใช่ไหมครับ จากนั้นก็อินทิเกรตเป็น pi อินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง r ผมขอ integrate เลยนะครับ ขอ integrate เลยนะครับ ก็คือได้เป็นได้ integrate integrate r กำลังสองได้ x r กำลังสอง จากนั้นลบด้วย x กำลังสามส่วนสามใช่ไหมครับ และก็จำกัดเขตตั้งแต่ศูนย์จนถึง r จากนั้นก็แทนค่าใช่ไหมครับ ก็คือได้เป็น v เท่ากับ pi และก็มาหามาหาก้อนนี้ ขอบเขตก้อนนี้ก็จะได้เป็น แทนค่านะครับ ได้เป็น r คูณกับ r กำลังสองลบด้วย r กำลังสามส่วนสามและก็แทนศูนย์ไปก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ ก็ไม่ขอคิด จากนั้น v ก็เท่ากับ pi r เป็น r กำลังสามลบ r กำลังสามส่วนสามจากนั้นปริมาตร v ก็เป็น pi ก็ได้เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสามก็เป็นสามเป็นสองส่วนสามนะครับ ก็ได้เป็นสองก็ได้เป็นสองส่วนสาม r กำลังสามซึ่งอีกก้อนเนี้ยอีกทั้งหมดเนี่ยมันคือแค่ครึ่งของวงกลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นปริมาตรของวงกลม ปริมาตรของทรงกลม ก็คือ คือสองเท่าของก้อนนี้ใช่ไหมครับสองเท่าของก้อนนี้ก็คือพายคูณกับสองส่วนสาม r กำลังสามซึ่งก็เท่ากับเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามครับ เอ เอ็น เอส ขอบคุณครับ